แน็ก ชาลีออกมาไลฟ์เคลียร์ดราม่ากับอดีตหวานใจ กามิน แบบหมดเปลือกเลยนะ เขาบอกว่าเขายังรักกามินมากนะ แต่ช่วงที่เขามีปัญหาเขาอยากให้กามินอดทนและสู้ไปด้วยกันแต่กามินกลับอยากกลับเกาหลีและคอยถามถึงเรื่องงานตลอดซึ่งแน็กก็เข้าใจ เรื่องงานพรีเซนเตอร์แน็กบอกว่าเขามีปัญหาบางอย่างเลยไม่ขอเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเขาอยากให้ต่างคนต่างไปเลยขอจบงานเองและจ่ายค่าปรับให้กามินก่อนซึ่งกามินก็เข้าใจนะแน็กยังบอกอีกว่าเขาไม่อยากโกหกทุกคนและเข้าใจว่ากามินก็มีข้อตกลงกับพรีเซนเตอร์หลายตัวเขาเลยขอไม่เสียค่าปรับคนเดียวต้องช่วยกันรับผิดชอบ แน็กยังพูดถึงเรื่องที่เจ้าของแบรนด์บอกว่าเขาทำให้เสียหาย สี่สิบ ล้านเขาบอกว่าอย่ามาพูดแบบนั้นเพราะสินค้ายังไม่มีแล้วสินค้าจะเสียหายได้ยังไงเขาได้เงินไปเท่าไหร่เองเขาจะเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่างเองขอให้ทุกคนอย่าไปทะเลาะกันเลย สรุปคือแน็กยังรักกามินนะแต่มีปัญหาบางอย่างเลยต้องแยกทางกันเขาเข้าใจที่กามินอยากกลับเกาหลีและจะรับผิดชอบทุกอย่างเองขอให้ทุกคนอย่าไปทะเลาะกันเลยนะ มาฟังความคิดเห็นชาวเน็ตกันบ้างว่ามีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรกัน โดยเริ่มจากคุณธัญญากรอังคุรศรีแสดงความคิดเห็นว่านี่ว่าพอกันทั้งคู่แน็กควรอยู่คนเดียวเพราะมีความเป็นตัวเองสูงมากกว่าคนอื่นอยู่ด้วยยากถ้าจะคบใครอยากให้คบเงียบๆนานจนมั่นใจแล้วค่อยเปิดไม่งั้นจะไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากเข้าหา คุณนัตตี้ชลธิชาตั้งข้อสังเกตว่าหัวข้อข่าวชี้ชัดให้ชาลีดูแย่ถ้าเห็นที่ชาลีพูดเมื่อคืนคุณจะรู้ว่าเขาเอื่อมระอามากกว่ารักซะอีกคิดวิเคราะห์แยกแยะ เนาะ คุณนาฟนันทิเพนเน็กแสดงความคิดเห็นว่าเชื่อว่าหลังกล้องต้องมีอะไรหนักจนชาลีรับไม่ได้เพราะปกตือลีผู้มีแต่ให้เราคนไทยรู้จักชาลีมาตั้งแต่เด็กแต่คนนั้นเราไม่รู้อะไรหล่อนเลย คุณทองไซซัมแรนแสดงความคิดเห็นว่าก่อนดังได้งานครั้งละเท่าไหร่แต่ชาลีหางานให้ได้ชั่วโมงละสี่แสนลบหนึ่งล้านมีบ้านมีรถมีคอนโดให้อยู่ขาดบางเวลาที่ไม่ได้ถือกระเป๋าให้เท่านั้นเองบางงานจ่ายงานเป็นงวดงวดแต่ชาลีตัดงานนั้นเป็นเงินสดแล้วจ่ายให้เลยเฮ้ยยอคนแบบนี้หรอที่ไปด่าเขาว่าไม่ใช้ลูกผู้ชายผมจะยกมือไหว้และขอบคุณและไม่ลืมบุญคุณที่คอยช่วยเหลือเลยนะถ้ามีคนหางานให้ทำได้แบบนี้ คุณพมรเดซิงแสดงความเห็นอกเห็นใจในมุมมองของคนเป็นแม่ว่าสมมติว่าเอาตัวเราเป็นแม่ชาลีนะโคตรเสียใจเลยเสียใจที่เห็นคนทำลูกเราเสียใจเสียเวลาเสียตังเสียความรู้สึกพูดในฐานะคนมีลูกไม่ว่าลูกเราจะเป็นคนแปลกขนาดไหนแต่เขาเป็นคนดีไม่ควรโดนแบบนี้ คุณสถานะแทรกซึม วิเคราะห์ว่าในมุมของผมสำหรับชาลีคือบางมุมแกเล่นเยอะไปจนอีกฝ่ายเสียตัวตนตอนเกไก่ก็เช่นกันและมากามินก็เช่นกันคือเล่นได้แต่ไม่ใช่เล่นไปเรื่อยใครบอกเรื่องนี้ไม่สำคัญแต่สำหรับผู้หญิงผมว่ายังไงเขาก็มองนะครับ คุณในเคเคคิมเซ็กพระคันตั้งคำถามและแสดงความคิดเห็นว่าแล้วคนที่เปโหดโหดตอนนั้นล่ะไม่ใช่แค่แน็กที่หลงกลถูกสตอรี่ชีวิตที่ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่โดนหลายคนเลยมั้งเนี่ยเงินเขาแต่เราก็อยากให้เอาไปเปให้น้องหมาแมวจรอดอยากหิวโหยไร้บ้านบ้างอย่างน้อยน้องก็ไม่หักหลังใคร คุณเนริรัตน์วงศ์สินสรุปสถานการณ์และแสดงความคิดเห็นว่าน้องผู้หญิงบอกว่าไม่มีตังผู้ชายก็ชวนมาหางานที่ไทยตะบี้ตะบันรับงานจากที่ผ่านไปมาปกติผู้ชายไม่ได้รับงานเยอะขนาดนี้รับแบบเล่นๆขำๆผลักดันงานแบรนด์ใหญ่ๆให้นางพอเริ่มมีเงินมีชื่อเสียงเอเจนซี่มาอ้างเอาเครดิตส่วนฝ่ายหญิงก็ป่าวประกาศด้วยความภาคภูมิใจว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้เกิดจากความพยายามอย่างหนักของตัวเองผู้ชายก็แค่น้อยใจจึงผลักกลับคืนให้นางทำเองประสบความสำเร็จด้วยตัวนางเองและเอเจนซี่ของนางเหมือนที่นางได้พูดสันดานกินบนเรือนขี่ รถบนหลังคบไปมีแต่เสียกับเสียมาโกยเข้าใจแต่ไม่ให้เครดิตนี้คือไม่เข้าใจ คุณครูต่ายใจร้ายแสดงความคิดเห็นว่าต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมไหนจะนิสัยส่วนตัวที่โดดเด่นกว่าใครมันยากนะที่จะไปกันได้ดีฝ่ายหญิงก็ทำมาหากินฝ่ายชายก็จริงใจเกินเอ็นดูความแมนของชาลีฝ่ายหญิงเขาดูแต้มแก่นะแต่เข้าใจทั้งคู่ คุณผู้หญิงสีเทาตั้งข้อสังเกตว่าคราวที่แล้วตอนเลิกกบก็บอกรับงานคู่ไปแล้วยกเลิกเป็นร้อยใครไม่เชื่อไป search หาดูได้เป็นผู้ชายที่พูดไปเรื่อยตอนเลิกกันชอบมาพูดว่าตัวเองปกป้องผู้หญิงไม่เคยว่าเสียเสียหายแต่ตอนที่ผ่านมามีแค่ตัวเองที่พูดคนเดียวฝ่ายหญิงไม่เคยออกมาพูดเสียเสียหายหายถึงฝ่ายชายสักคน พอจูเทอร์มอส เลิกโทษตัวเองได้แล้วเขามาแค่ต้องการเงินเงินและเงินเท่านั้นแตกต่างจากนอให้ทั้งเงินความจริงใจความรักให้ทั้งครอบครัวด้วยนะพาไปนั่งเรือยอชต์จองวอไว้แล้วนางบอกฉันเมาเรือเลยไม่ไปทั้งครอบครัวน้อยใจแน็กดูแลดุซุปตามีคนดูแลเจ็ดคนล่ามสองคนเผื่อคนหนึ่งไม่ว่างช่างหน้าช่างผมสไตลิสต์คนขับรถคนจัดการเรื่องอาหารร้องขอคนเกาหลีเพิ่มอีกคนเอาไว้เดินถือกระเป๋าให้นอใช้เงินส่วนตัวจ่ายให้หมดแต่เวลาได้ค่าจ้างนางรับคนเดียวทุกบาททุกสตางค์บินมาบนอก็จ่ายให้จะกลับก็ต้องนั่ง first class เท่านั้นบนอก็จ่ายไอ ห่อพอแยกย้ายกันแล้วแม้แต่ชื่อยังไม่เอ่ยถึงเขาบอกว่าเขามาถึงจุดนี้ได้ด้วยตัวเขาเองก็ปล่อยเขาไปเถอะ แคนเนตพองเติม คนที่ติดตามมานานจะรู้ว่ากามินหวงแฟนคลับตัวเองมากห้ามคนอื่นมาบ้านชาลีห้าม เอ็ม วี พี ไปห้องอื่นขณะพีเคเรื่องนี้สังเกตสิพอกามินกลับบ้านรอบแรกทอมมี่จินไซตามะเบลล่ามาทันทีสงสารชาลีนะคงสุดจริงๆไลฟ์ตั้งแต่ตีหนึ่งถึงแปดโมงคืออุ้ยหลายอย่างมากพชคนหนึ่งแบกรับอะไรไว้เยอะมากพอชาลีเงียบบอกให้ออกมาพูดพอชาลีออกมาพูดบอกให้เงียบแค่เพราะความจริงไม่ตรงใจพวกคนกลุ่มหนึ่งตลกฉิบจะเป็นกลางกี่โมง แคทเรนเจมุด เขาบอกเขาทิ้งเงินไว้ห้าแสนให้ชาลีเอาไปพัฒนาส่วนชาลีให้ค่าไลฟ์ชั่วโมงละสี่แสนค่าหักของตัวเองให้เขาด้วยเคี้ยวจัด นอนกลุก เอส เอ็น ที ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายค่ะไม่เกี่ยวกับเป็นยฤทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์พูดความจริงถ้ามันทำให้อะไรอะไรโล่งขึ้นเพราะคนจินตนาการเดากันไปเยอะเกิน เฮโนอีเฮโนอี เราฟังไลน์ชาลีตอนเช้าเข้าใจอะไรหลายๆอย่างเขาก็พยายามและอดทนมานานแล้วแยกย้ายและดีแล้วสงสารชาลีเริ่มต้นใหม่ เบอร์บูยัวคัง เจอเรื่องแย่ๆบางทีก็ดีครับ เพราะจะได้หันกลับมารักตัวเองให้มากขึ้น เป็นกำลังใจให้แน็กครับ ดูแลตัวเองดีๆอย่างน้อยผู้หญิงคนที่ผ่านมานี้ ทำให้เห็นร่างเทพทุกวัน ฉันใช้จะเคระเค แยกย้ายทำมาหากินหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวต่อไปทั้งชาวเราชาวเขาชาวด้อมรักใครศรัทธาใครก็เป็นสิทธิ์ตามสบายใจอย่าคิดมากเรื่องของเขาตัดสินใจกันเองเราได้แต่ให้กำลังใจทั้งยามสุขยามทุกคนนอกทำอะไรไม่ได้มากด่ากันไปมาก็ไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้นนอกจากความสะใจชั่วคราว น่ารักชอบสีชมพูอ๋อ ไม่รู้แต่ที่แน่ๆรักประเทศไทย support เฉพาะคนไทยค่ะ รักชาลีเหมือนเดิมสู้ๆนะชาลี แคมเมนร็อกแอลเลน ฟังไลน์แน็กก่อนนะคะแล้วค่อยด่าเพราะแน็กมาแก้ต่างที่กามินพูดไว้เท่าที่ฟังเหมือนผู้หญิงมาเพื่อผลประโยชน์มากกว่าสัมพันธ์ถือว่าเป็นบทเรียนชีวิตนะคณะสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ แมทธิวเมโทรโพลิส ออกเธอ อยากให้ลองพิจารณาดูสักนิด เราคนไทยรู้จักแน็ก ชาลีมาเป็นสิบสิบปีรู้จักนิสัยใจคอบุคลิกพฤติกรรมหลายๆด้านถึงแม้เขาจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเข้ากับใครไม่ค่อยได้แต่เขาก็เป็นคนที่น่าทึ่งหลายอย่างมาก เพราะเหตุนี้พอมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสาวๆผลลัพธ์ก็ไม่ต่างกับที่เคยเห็นมาทำให้หลายๆคนมองเขาว่าเป็นผู้ชายที่ไม่แมนงอแงเป็นเด็กไม่รู้จักโตนั่นเพราะเราเห็นและตัดสินตัวตนเขาว่าแบบนั้นตลอดมา แต่นั้นก็เป็นตัวตนของแน็กที่คนมักจะมองว่าไม่ค่อยดีต้องเงียบไว้ถึงจะดีกว่า แต่อีกคนที่เป็นคนต่างชาติที่เราไม่เคยรู้จักเขาเลยแม้แต่น้อยจะได้เห็นและรู้จักก็ตอนที่เขาอยู่หน้ากล้องแล้วซึ่งเราไม่ทีทางรู้เลยว่านั่นเป็นตัวตนเขาจริงๆหรือเป็นการแสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเรื่องราวเป็นยังไงแต่ด้วยบุคลิกและพฤติกรรมของแน็ก ชาลีที่ผ่านมาจะทำให้ต้องทะเลาะกันหนักจนถึงขั้นให้กลับประเทศเกิดไปมันก็มีจุดน่าสงสัยอยู่มากเพราะขนาดคนก่อนหน้านั้นเขายังไม่ทำแบบนั้นเลย แต่อย่างไรก็ตามการที่พูดพูดหยุดหยุดกักกักปล่อยปล่อยของแน็กมักจะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้อยู่ร่ำไปแต่นั่นก็ไปพ้องกับบุคลิกของเขาที่เป็นตัวของตัวเองสูงมากๆซะจนตัวเองยังพูดไม่รู้เรื่องยังเรียบเรียงคำพูดได้ไม่ดีเท่าที่ควรถ้าแน็กแก้ปัญหานี้ได้จะดีมาก ชิสลีลี เวลาชอบออกตัวแรง แม้แต่ระเบิดขวางก็หยุดในโบได้บอกเปให้สาวเกาะเพื่อนเงินก็พร้อมเพราะอยากให้ชีวิตนางดีขึ้นพอหมดโปรโมชั่นเบื่อก็พูดทวงบุญนั่นนี่เหมือนประชากรคนไทยบังคับให้นายและ เอฟ ซี เปนางเต็มใจเองเปเองชาวบ้านต้องมารับทราบถามตัวเองก่อนเธอรักใครเป็นหรือยังถ้าถามไม่ได้ก็หยุดออกตัวแรงทุกครั้งที่มีสาวเข้ามาสงสารสาวๆที่เชื่อใจหลงเข้ามาในชีวิตคุณเขาไม่ได้บังคับคุณให้เปคุณต่างหากหลากเขาเข้ามาในชีวิตคุณสุดท้ายจบที่ผู้หญิงต้องลากกระเป๋ากลับและแบกรับคำพูดที่ไม่ควรได้จาก เอฟ ซี คุณ แทนอินเฮเซอร์ ผมไม่ได้ตามข่าวอะไรเลยนะแต่ทั้งคู่มาอยู่ด้วยกันก็เพื่อผลประโยชน์ทั้งคู่เปล่ากามินมีงานเพราะมาคู่กับแน็กแน็กก็มีงานเพิ่มขึ้นเพราะคู่กามิน มันก็อารมณ์คู่จิ้นอะแต่แน็กดันคิดจริงแล้วไปบอกว่าอีกฝ่ายมาหาผลประโยชน์อะหรอปลอผมเข้าใจตรงไหนผิดช่วยชี้แนะหน่อยครับผมไม่ได้เป็น เอฟ ซี แล้วเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะคอ